เห็ดขม ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดขมปีนี้ขายาวๆ พอสองดอก มีบ่น้อนี่เนาะยางจนลาพี่น้อง พอเห็ดบักนาว อืมยางงามมากเลย อือหือ งามคัก มีบ่น้อนี่เนาะ ขามันกรอบกรอบพี่น้องเอ้ย ขากรอบคัก มีบ่ มันขาพ่ออ๋อแม่นบ่ อุ๊ย อันนี้ต้อง <coughs> เฒ่าแล้วนี่แต่ว่าเอาได้อยู่ งามอยู่ค่ะเอาได้อยู่ได้ มีบ่น้อนี่พี่น้องเอ้ย เลาะมึงเนาะ หน่อยเพิ่น มานอนกิน พี่เดพี่เด ดอกเป็นหมู่ตัวนี้ เห็ดมะนาว เมื่อวานเมื่อก่อนไปปลาหนึ่ง ไปพอเห็ด บักนาวพี่น้องไปตัดขาเพิ่นจำเลย บ่ได้ได้หม่องแซบอยู่ขา ดอกหมกนาว อืม พอได้ พอเห็ดบักนาวพี่น้อง ต้องสิเฒ่าแน่ล่ะ แต่ว่าก็เอาได้อยู่ มันๆนี่เด้อตรงนี้ วันนี้ดอกหนึง อืม เห็นบ่พี่น้อง นี่ ดอกหนึง บัดนี้ตัดขาจำเลยค่ะเพราะว่า <laughs> ขาเห็ดเพิ่นกรอบมากๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ นี่ ดอกนี่ อืม พอหลายๆดอกนี่เด้อสาธุ บ่ได้พ่อเห็ดเผิ่งหวานก็ยัง พ่อเห็ดอันนี้ก็ยังดีนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ พอกินได้อยู่เด้ ว่าเท่าๆก็ได้ นี่ค่ะดอกนึง อุ้ย อุ้ย เฒ่าเท่านี้ก็กินได้ค่ะพี่น้องเอ้ย กินได้เบิดเลย นี่ เป็นหนึ่ง มักกินอาหาร ลาวๆค่ะพี่น้องมักหนึ่ง หนึ่งตำแจ่ว เก่าได้ยัง เอาค่ะคุณ คุณสองดอก บักนาว เห็ดมะนาว ถ้าดอกนมเพิ่นก็จะ เป็นทรงสีงามๆแน่ค่ะ ดอกบานเพิ่นก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่บ่ สอนขาแต่เนาะบัดนี้ ดอกนี้ โอ้ยดอกน้อย โอ้ยเฒ่าแล้ว พ่อได้พี่น้องเอ้ย สบายขาแต่ สองดอก อืม ไปแมวมันกิน เอาได้พี่น้อง พอดอกงามก็ดอกงามนะพี่น้อง พอดอกเทากะ อันนี้นี่ มึงเขาได้มีแต่เห็ด มะนาว เห็ดแนวอื่นบ่ได้หรอกพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็แซ่บเพื่อนนี่ เห็ดมะนาว ได้นี่เด้อ อืม อืม กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย บ่พ่อค่ะว่าพ่อสงสัยจะได้แค่นี้แหละค่ะ นี่ เห็ดบักนาวเฮาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่ะจะเอาอย่างนี้เนาะ เห็ดบักนาวค่ะพี่น้องเห็ดบักนาว ดอกเห็ด นี่ค่ะ อันนี้ดอกตูมเพิ่นนี่พี่น้อง ค่ะ ก็ได้แน่อยู่ค่ะพอได้กินอยู่ พอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ Nookao กะบ๊ายบายค่ะพี่น้องบ๊ายบาย พอได้กินอยู่ ไปกลับบ้านเนาะ